ทางหลวงก็ต้องให้เรา ส่งมอบรถคืนให้
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่ตามรถให้ได้
ที่ตามรถให้ได้คืนขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณผู้พี่ทำงานด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับพี่ ครับ
ครับ
ดีใจมากๆครับพี่ที่ได้รถคืน ดีใจสุดๆไม่คิดว่าไม่มีความหวังที่ได้รถคืนแล้วครับ แต่ว่าทำงานที่ทำงานเก่งมากครับ
ครับก็
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนะครับตามนโยบายของผู้บัญชาการ สอบสวนกลางตามนโยบายของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับส่งมอบนโยบายมาให้กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ ให้ปราบปรามอาชญากรรมบนท้องถนนนะครับ ทุกรูปแบบนะและสิ่งที่ทำเนี่ยก็ อย่างน้อยนะครับ ก็เป็นการบำรุงสุขแล้วก็ เราได้ส่งมอบ รถคืนเจ้าของนะครับ หรือเป็นการมอบของขวัญให้กับประชาชนนะครับนั่นก็เป็นความภูมิใจของเราครับ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำงานต่อไป นะครับ ก็ อยากจะฝากเตือนเจ้าของรถ ฝากเตือนผู้ใช้รถนะครับ การที่จะ มอบรถให้ใครไป หรือใครจะเอารถเราไปใช้ ให้เราดูประวัติดูอะไรนิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็ รถพวกนี้อาจจะนะครับเอาไปก่อเหตุ เอาไปก่อคดี หรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับซึ่งอย่างเนี้ยไปปลอมป้ายทะเบียนปลอมป้ายภาษี เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปก่อเหตุอะไรนะครับ ก็โชคดีที่รถยังอยู่ในไทย นะครับ สามารถนำคืนเจ้าของได้นะครับ ก็ ขอมอบคืนเป็นของขวัญนะครับ ดีใจด้วยครับครับ
ขอขอบคุณครับ
ไม่ทันละ เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมาตรวจไม่ใช่ผู้ชาย ผู้หญิงเป็นเจ้าของรถ